สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนนะฮะอยู่กับผมกิโมจังกับภารกิจที่2ของ Supporter ประจำปี 2017 นะครับ ก็วันนี้จะเป็นการแนะนำสัตว์เลี้ยงของผมเว้ยซึ่งบอกเลยว่า สัตว์เลี้ยงที่ผมชอบที่สุดนะครับ ได้มา 5 ตัว <laughs> น้องมิกนะฮะน้องมิกนะก็มาจากมีมิกนั่นเองนะครับ ก็ทุกครั้งที่ลง Adventure เนี่ยก็จะบวก 300 ทองนะครับ เวลาที่เราลงผจญภัยนะ เรียกว่าทำให้เรามีทองเหลือกินเหลือใช้เลยนะฮะดูจากผมมี 7 ล้านกว่านะฮะนอกจากนี้เนี่ยระบบสัตว์เลี้ยงหลาย ๆ ท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะว่ามันสามารถจะ rank up ได้ เช่นเรามีหยุย 2 ดาวนะครับ ที่บวก magic 4%นะฮะและบวก crit rate 4%ถ้าเราตัวเดียวกันนะฮะมา up รวมกันฮะด้วยระดับดาวเดียวกันเนี่ย ก็จะได้เป็นระดับดาวที่สูงขึ้นนะ ก็แน่นอนครับ พอดาวมันสูงขึ้นเนี่ยก็จะได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นเป็น 6%นะฮะและสูงสุดที่ 8%เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีระบบการผสมนะที่เรียกว่า มีแค่ 2 ตัวก็ผสมได้ครับ แต่ว่าอัตรา rate ก็จะต่างกันไปนะฮะเดี๋ยวผมผสม 10%นะเรียกว่ามันมากๆเลย นะครับ มาลุ้นกันครับ ติดไม่ติดครับ นะฮะได้ 3 ดาวมาติดด้วยนะครับ ได้จูฟี่มานะครับ โอเคนะฮะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ Subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามนะฮะเนื้อเรื่องของ Seven Knights Thailand ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ